บทนำ การกลับมาของรถจักรยานยนต์ยอดนิยม Hero Splendor สองพันยี่สิบห้า ได้รับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในปีนี้ พร้อมกับการอัปเกรดที่หลายคนรอคอย รถจักรยานยนต์รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในไอคอนของวงการสองล้อที่ได้รับความนิยมสูงสุดในอินเดีย และกำลังขยายตลาดไปยังประเทศต่างๆ รวมถึงประเทศไทยด้วยชื่อเสียงที่โดดเด่นด้านความทนทาน การประหยัดน้ำมันและค่าบำรุงรักษาที่ต่ำรุ่นใหม่ของปี สองพันยี่สิบห้า นี้มาพร้อมดีไซน์ใหม่ระบบเครื่องยนต์ที่พัฒนาให้สะอาดขึ้น และเทคโนโลยีที่ทันสมัยมากขึ้น ตอบโจทย์ผู้ขับขี่ทุกเพศทุกวัยอย่างแท้จริง ขีดขีดขีด สอง ดีไซน์และรูปลักษณ์ภายนอก ในปี สองพันยี่สิบห้า Hero ได้ปรับโฉม Splendor ใหม่ให้ดูทันสมัยขึ้นแต่ยังคงเอกลักษณ์ของความเรียบง่ายแบบคลาสสิกไว้ ตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคมขึ้นใช้วัสดุที่ทนทานมากขึ้น และเพิ่มลูกเล่นที่ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์คนรุ่นใหม่ เช่นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี พร้อมระบบ ดี อาร์ แอล และแผงหน้าปัดดิจิทัลแบบใหม่ตัวถังมีให้เลือกหลายสีสันทั้งแบบทูโทน และสีพื้นโดดเด่น เช่นแดงดำน้ำเงินเมทัลลิก และสีเทาเงาบังโคลนหน้า และหลังได้รับการออกแบบให้แนบเนียนกับตัวถังมากขึ้น เพิ่มความพรีเมียมในภาพรวม ขีดขีดขีด สาม เครื่องยนต์และสมรรถนะ Hero Splendor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมเครื่องยนต์ใหม่ล่าสุดขนาด ร้อย ซีซี แบบ สี่ จังหวะหัวฉีดอิเล็กทรอนิกส์ เอฟ ไอ ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยไอเสียระดับ บี เอส หก เฟส สอง ซึ่งเทียบเท่ากับมาตรฐานยูโร ห้า ทำให้ปล่อยมลพิษน้อยลงแต่ยังคงความแรงและความประหยัดไว้ได้เช่นเดิม แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปด แรงม้าแรงบิดที่ตอบสนองไวที่รอบต่ำเหมาะกับการขับขี่ในเมืองที่มีการหยุดออกตัวบ่อยๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ ไอ สาม เอส หรือ Idle Start Stop System ที่ช่วยดับเครื่องอัตโนมัติเมื่อรถจอดนิ่ง ช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นโดยเฉลี่ยแล้ว Splendor สองพันยี่สิบห้า สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้สูงถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตรต่อลิตร ขีดขีดขีด สี่ ความปลอดภัยและฟีเจอร์พิเศษ ด้านความปลอดภัย Hero ได้ใส่ใจรายละเอียดเชิงเทคนิคมากขึ้นในรุ่นนี้ โดย Splendor สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบเบรกคอมบิ ซี บี เอส ที่ช่วยกระจายแรงเบรกหน้าหลังอย่างสมดุล เพิ่มความมั่นคงขณะหยุดรถนอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิก และโช้คหลังแบบคู่ที่ปรับระดับได้ ช่วยซับแรงกระแทกได้ดีทั้งถนนเรียบและทางขรุขระ ส่วนฟีเจอร์อัจฉริยะอื่นๆ เช่นช่องชาร์จ ยู เอส บี และหน้าจอดิจิทัลที่แสดงข้อมูลครบถ้วน ทั้งความเร็วระยะทางอัตราสิ้นเปลือง และไฟเตือนบำรุงรักษา ขีดขีดขีด ห้า สรุป ความคุ้มค่าที่แท้จริง หากคุณกำลังมองหารถจักรยานยนต์ที่ขี่ง่าย ดูแลรักษาง่ายและประหยัดน้ำมันในระยะยาว Hero Splendor สองพันยี่สิบห้า คือคำตอบที่ไม่ควรมองข้ามไม่ว่าจะเป็นการใช้งานในชีวิตประจำวัน เดินทางไปทำงานหรือใช้สำหรับธุรกิจ Delivery ตัวรถให้ความนุ่มนวลในการขับขี่ มีต้นทุนการใช้งานต่ำ และมีบริการหลังการขายจากฮีโร่ที่ครอบคลุมในหลายประเทศรวมถึงในประเทศไทยด้วยในราคาที่คาดว่าจะเริ่มต้นราวๆ สี่หมื่น ถึง ห้าหมื่น บาท ถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาวอย่างแน่นอน